เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่า ถ้าเราสามารถปรับจูนอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดในร่างกายของเราได้ตามต้องการ มันจะดีแค่ไหน คือจริง ๆ แล้วเราทำได้นะครับ และอวัยวะที่ว่าเนี่ยก็คือสมองของเราเอง วันนี้แหละครับเราจะมาไขความลับทางวิทยาศาสตร์ที่มันน่าทึ่งมากๆ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะฝึกสมองของเราให้สงบขึ้น มีสมาธิมากขึ้นได้ยังไง ความสามารถสุดมหัศจรรย์ของสมองเนี่ยนะครับเขามีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า neuroplasticity ครับ คิดตามง่ายๆเลย สมองเราก็เหมือนสวนที่มีทางเดิน ยิ่งเราเดินบนเส้นทางไหนบ่อยๆใช่ไหมครับ ทางนั้นมันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าเราเลิกใช้ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวหญ้ามันก็ขึ้นรกจนทางเดินนั้นหายไปในที่สุด เนี่ยแหละครับคือหลักการพื้นฐานที่ทำให้เราเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆ ได้นั่นเอง ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะเอาพลังของ neuroplasticity เนี่ยมาใช้สร้างเส้นทางใหม่ๆ ในสมอง ที่จะนำเราไปสู่ความสงบ สมาธิ หรือความสุขที่ยั่งยืนได้ยังไงกันคำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วมันก็ซ่อนอยู่ในการปฏิบัติที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งเราจะมาสำรวจไปพร้อม ๆ กันวันนี้ครับ และนี่ก็คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากความมหัศจรรย์ของสมองที่เปลี่ยนแปลงได้ ไปสู่จุดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาเจอกับภูมิปัญญาโบราณ จากนั้นเราจะไปส่องกันเลยว่า เกิดอะไรขึ้นในสมองเวลาที่เรามีสติ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะเอาเรื่องทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง โดยเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับก็อ้างอิงมาจากงานวิจัยที่น่าทึ่งของดรเฮอร์เบิร์ตเบนสันจากฮาร์วาร์ดแล้วก็ผู้บุกเบิกด้านสติอย่างจอห์นคาบัตซินครับ เอาล่ะครับในส่วนแรกนี้เรามาทำความเข้าใจศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรากันก่อนเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือแม้แต่เปลี่ยนความคิดของเราเนี่ยเรากำลังสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ในสมองขึ้นมาจริง ๆ นะครับ นี่ไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ นะ แต่มันเป็นความสามารถทางกายภาพที่แบบสุดยอดมากๆของสมองเราเลย จากเรื่องที่เมื่อก่อนอาจจะถูกมองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตอนนี้วิทยาศาสตร์ได้เข้ามาเปลี่ยนมุมมองของเราไปโดยสิ้นเชิงเลย เรากำลังจะได้เห็นกันชัดๆ เลยว่าการทำสมาธิเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของเราแบบที่จับต้องได้ และวัดผลได้จริง ๆ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะครับ มันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1960 โดยดรเฮอร์เบิร์ตเบนสันจากฮาร์วาร์ดนี่แหละครับ ท่านไปศึกษาคนที่ฝึกสมาธิแบบจริงจัง แล้วก็ค้นพบว่าการฝึกฝนพวกนี้เนี่ยสามารถสร้างสภาวะทางร่างกายที่มันชัดเจนแล้วก็วัดผลได้จริง ๆ ซึ่งการค้นพบนี้ก็นำไปสู่การก่อตั้งสถาบันการแพทย์กายและใจ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์นี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกครับ และไอ้คำว่าสติที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คุณจอห์นคาบัตซินเขาให้คำนิยามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่ามันคือการตระหนักรู้ คือการอยู่กับปัจจุบันขณะแบบจริง ๆ เหมือนกับการที่เรานั่งมองเมฆบนท้องฟ้าครับ เราก็แค่เห็นว่ามันมีอยู่ เออ ก้อนนี้รูปร่างแบบนี้นะ ก้อนนั้นแบบนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินว่าก้อนไหนสวยไม่สวย เราก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยแหละครับ กับความคิดและความรู้สึกของเรา แค่รับรู้ตามที่มันเป็น เอาละครับ เรามาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดกันแล้ว ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายและสมองของเรากันแน่ เวลาที่เราฝึกสติ ก่อนอื่นเลยลองนึกถึงเวลาที่เราเครียดจัดๆนะครับ หัวใจนี่เต้นเร็วเลย หายใจก็ถี่ กล้ามเนื้อก็ตึงไปหมด ความดันโลหิตก็สูงขึ้น นี่คือการตอบสนองแบบสู้หรือหนีของร่างกายเรา ซึ่งมันก็มีประโยชน์นะครับในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวเลย และนี่คือการค้นพบที่น่าทึ่งของดรเบนซันครับ ท่านเรียกมันว่า relaxation response ซึ่งมันก็คือขั้วตรงข้ามของการตอบสนองต่อความเครียดทุกอย่างเลย ลองดูสิครับ ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมด ความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ ทุกอย่างช้าลง กล้ามเนื้อก็ผ่อนคลาย และที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะครับ คือการใช้ออกซิเจนลดลงถึง 17%นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ร่างกายกำลังเข้าสู่โหมดซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอย่างแท้จริงครับ เราอาจจะเปรียบเทียบคลื่นสมองของเราเหมือนกับเกียร์รถยนต์ก็ได้นะครับ ในสภาวะปกติที่เราตื่นตัวหรือเครียดๆเนี่ย สมองจะปล่อยคลื่นเบต้าออกมา ซึ่งก็เหมือนการเข้าเกียร์สูงนั่นแหละครับ แต่พอเราฝึกสติปุ๊บ สมองจะค่อยๆ เปลี่ยนไปสู่คลื่นอัลฟาและตีตาซึ่งมันก็เหมือนการขับรถด้วยความเร็วคงที่ สงบ มีสมาธิ แล้วก็เป็นสภาวะที่พร้อมจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเลย สรุปง่ายๆ ก็คือคลื่นสมองของเรามีหลายระดับเลย ตั้งแต่คลื่นเบต้าที่วุ่นวายในยามตื่น ไปจนถึงอัลฟาและทีตาที่สงบและสร้างสรรค์มากขึ้น การฝึกสติก็เหมือนกับการที่เราสอนให้สมองของเราสามารถเปลี่ยนเกียร์จากความวุ่นวายมาสู่ความสงบได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งมันเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากๆในชีวิตประจำวันครับ พอเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งพวกนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันที่แสนจะวุ่นวายของเราได้ยังไง เอาล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูเครื่องมือง่ายๆ แต่ทรงพลังกันครับ นี่คือแนวคิดที่ผมว่าทรงพลังมากๆเลยครับ ความคิดไม่ใช่ความจริง มันหมายความว่าความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวของเราเนี่ย มันเป็นแค่เหตุการณ์ทางจิตอย่างหนึ่งเท่านั้นเองครับ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะดับไป เราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อหรือทำตามความคิดทุกอย่าง โดยเฉพาะความคิดในแง่ลบนะครับ การตระหนักรู้แบบนี้จะช่วยให้เรามีช่องว่าง ระหว่างความคิดกับการกระทำของเรามากขึ้นครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่ทรงพลังมากๆ และใช้เวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้นครับ เขาเรียกว่าพื้นที่หายใจ ขั้นแรกเลยนะ แค่หยุดแล้วถามตัวเองเบาๆว่า เอ๊ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะ รับรู้ความคิดความรู้สึกต่างๆ โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน ขั้นที่ 2 ค่อยๆ เอาความสนใจทั้งหมดมาจดจ่อที่ลมหายใจ รู้สึกถึงลมที่เข้าและออก ใช้ลมหายใจนี่แหละครับ เป็นเหมือนสมอเรือให้ใจเราได้พัก และขั้นสุดท้าย ค่อยๆ ขยายการรับรู้ไปทั่วทั้งร่างกาย สัมผัสความรู้สึกต่างๆ ก่อนจะกลับไปทำกิจกรรมต่อ แค่ 3 นาทีง่ายๆแบบนี้ ก็สามารถรีเซ็ตวันของเราใหม่ได้เลยนะครับ แล้วในชีวิตจริงที่มันวุ่นวายล่ะ โดยเฉพาะในที่ทำงาน เราจะเอาหลักการนี้ไปใช้ได้อย่างไร เราสามารถเอาสติมาปรับใช้กับการทำงานได้ง่าย ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นวันด้วยการหายใจอย่างมีสติสักแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาพักเบรกสั้นๆทำพื้นที่หายใจ 3 นาที หรือเวลาคุยกับเพื่อนร่วมงานก็ลองตั้งใจฟังเขาแบบเต็มที่จริง ๆ หรือตอนที่งานมันยุ่งจนใจวอกแวก ก็แค่ค่อยๆ ดึงสมาธิกลับมาที่งานตรงหน้าอย่างอ่อนโยน เรื่องเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับที่ช่วยลดความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างมหาศาลเลย การฝึกสติเนี่ยมันไม่ใช่การไปให้ถึงจุดหมายนะครับ แต่มันคือการเดินทางอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้จำได้จากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็คือ สมองของเราเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และสติก็คือเครื่องมือที่เราทุกคนมีอยู่ในมือเพื่อฝึกฝนมันครับ ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลย แค่การฝึกฝนเล็กๆ น้อยๆแต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้แล้วครับ ท้ายสุดแล้วนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ แค่นั้นเอง การตระหนักรู้ถึงลมหายใจของเรา ถึงร่างกาย ถึงความคิด และถึงช่วงเวลาปัจจุบัน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ก่อนจะจบเรื่องราวของเราในวันนี้ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองนำไปใช้ดูนะครับว่า ในวันนี้จะมีสักช่วงเวลาไหนบ้าง ที่เราจะสามารถหยุดพัก แล้วเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่จริง ๆ นะครับ อาจจะเป็นแค่ตอนจิบกาแฟยามเช้า ตอนเดิน หรือว่าตอนฟังเพลง แค่สักหนึ่งช่วงเวลาก็อาจจะสร้างความแตกต่างให้กับวันที่เหลือได้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ